สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เลขปัง,ยามพรายกระซิบงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วนะจ๊ะ มาเพื่อความว่องไวนะ ทันเหตุการณ์ แม่ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับผลงานงวดที่แล้วนะครับ หนึ่ง ตุลานะครับ คลิปนี้อัดวันที่สองนะ เอาสดๆกันไปเลย ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กด subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพลย์นี้นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็น้ำกับกาแฟนะครับ แต่ถ้าถูกเลข <laughs> นะ แม่เมื่อวานนี้ เอส เอ็ม เอส เด้งกระจายเลยนะ ได้กันไปเยอะนะ เจ็ดแปด นะ นี่ไง คือบอกแล้วว่า นานๆมาที แต่ถ้ามาแล้วมาคู่กัน นะครับ โอ้โห บนเจ็ดแปดล่างเจ็ดเจ็ด เป็นไง ไอ้เจ็ดเจ็ดเนี่ยเซอร์ไพรส์บอกตรงนะครับ แต่เจ็ดแปดเนี่ยผมว่ามาอยู่แล้วนะครับ ก็หลายคนก็ถือว่าโอเค นะครับ เลขวิ่งไม่เข้าวันนี้ก็ต้องยอมรับไปออกสามตัวหน้าสามตัวหลังอะไรซะเยอะเนาะ อ่าไม่เป็นไรนะครับ แต่เนี่ยเจ็ดแปดยังไงก็มาสวยๆ โดยเฉพาะชาวเมษมังกรสิงห์ ใช่ไหม พฤษภ ถือว่าโอเค ตุลก็ด้วยใช่ไหมตุลก็ด้วยที่ว่าเน้นๆให้ไปน่ะ อ่ะ ถือว่าสวยเข้าทีเข้าทางนะครับ เนี่ยหกเจ็ดแปด มันออกเก้าเจ็ดแปด <laughs> นะจริงๆมันก็เชื่อมถึงกันอยู่นะ แต่ว่าแหม เลขหกกับเลขเก้ามันกลับหัวกันเฉยๆ นะสามตัวตรงก็เลยไม่ โดนเท่าไหร่แต่โดนข้างบนเจ็ดแปดคู่หนึ่งก็คือดูจาก เอส เอ็ม เอส ที่เด้งมาเนี่ยก็โอ้โหหลายพันนะ มาเป็นมาเป็นสิบแล้วนะครับคราวที่แล้วที่ถูกรางวัลก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันมาเนี่ยนะ โอเค เราไปดูดาวจริงบนท้องฟ้ากันก่อนนะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่แต่เสาราหูเนี่ยบอกตรง เขามาที นานๆเขามาที แต่ถ้ามาแล้ว มาใหญ่ แล้วมาคู่กัน นะครับถ้างั้นงวดนี้เราพักไว้ก่อน จริงๆมีโอกาส จริงๆอ่ะมีโอกาส นะ มีโอกาสมาอีกรอบ ทีเนี้ยเราว่าไปตามหลักอ่ะ เราก็ไม่กล้าเสี่ยง ว่าเปิดโอกาสให้เลขอื่นบ้างที่เขาสวยๆสวยๆเฉิดฉายอ่ะ นะครับ อ่ะเหตุผลอะไรเราไปดูกันก่อน เริ่มต้นที่วัน สิบหก ตุลาคมเนี่ยวันพฤหัสบดีนะ งั้นพฤหัสก็จะเป็นบริวารนะครับแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ด บริวารอายุเดชศรีมูละอุสาหะมนตรีกาลกินีอ่าเจ็ดเป็นกาลกินีไปซะแล้ว นะครับ แปดยังดีอยู่นะครับ ก็ดูดูเดชดูสีเห็นไหมเอาเดชเอาสีมาเป็นเลขวิ่ง นะครับ มนตรีก็มาสวยมูละก็โอเค แต่ยามที่ออกเนี่ยออกยามกาลกินี ยามที่เขาออกเป็นยามกาลกินีฉะนั้นก็โอ้โห มีโอกาสพลิกผันเยอะนะครับ งวดนี้ไม่หมูเหมือนงวดที่แล้วน่าหนักใจเหมือนกัน นะครับก็เลยต้อง เนี่ย เลขเจ็ดอาจจะไม่สวยละนะครับแต่ก็ คือโดยโครงสร้างเขาแข็งแรงเจ็ดแปดยังไงก็มา โอกาสก็ยังมีเพียงแต่ว่าว่ากันไปตามหลักอะนะเราเราเอาไม่เสี่ยงนะครับ ดาวพฤหัสเป็นอุดแล้วเนี่ยเห็นไหมวันพฤหัสด้วย นะครับ แต่เลขวิ่งเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อดาวเสาร์เป็นกาลกินีเนี่ย ไม่เอาเจ็ดกับแปดมาวิ่งนะ ปกติผมจะต้องเอาเลขยาม ตัวยามอัฐการในเวลานั้นมามาเป็นเลขวิ่งแต่ทีนี้เสาร์เป็นกาลกินีแล้วมันก็ออกไปแล้วฉะนั้น เปลี่ยนเป็นเดชเปลี่ยนเป็นสี และอยู่ด้วยกันด้วยเห็นไหม อ่าเราก็ต้องเอาวิชากลับข้างกันสักนิดนึงเปลี่ยนกาลกินีเป็นสีซะ วันพฤหัสดาวอาทิตย์เป็นสี และสิบหกตุลาเนี่ยดาวอาทิตย์ใกล้ย้ายราศีแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์จะย้ายวันที่ สิบ แปด นะครับ ย้ายวันที่สิบแปดตีห้า ฉะนั้น ก็ถือว่าโอเค นะก็เปลี่ยนเป็นเดชกับสีแทนมาเป็นเลขวิ่ง นะครับ หกกับหนึ่งวิ่งทางไหนก็ได้สองหาง นะครับ สี่สามเนี่ยอยู่ด้วยกันสวยแกนทวาร แต่หกหนึ่งนี่สวยมากคุณดูดิ ทีนี้ก็ห้า นะ จริงๆห้าเก้าสวยนะแต่ห้าสองก็ได้ นะครับก็เปลี่ยนเป็นเลขสุภเคราะห์บ้างรู้สึกว่ารอบที่แล้วเลขบาปประเคราะห์มาเยอะนะ นะเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเนี่ยเห็นไหมโอ้โห ซึ่งมันน่าหนักใจทำไมเลขยามอ่าเดี๋ยวดูดวงยามพรายกระซิบนะ เนี่ยนะยามก็ยามกาลกินีด้วย แต่ยามพรายกระซิบคุณเอ๋ย ดูสิ นี่ของงวดวันที่สิบหกนะ ถ้าเอาเอางวดวันที่สิบหกไปวางเลขวันที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหคุณเจ็ดแปดเก้าคุณดูดิ มันล้อเล่นเห็นไหม มันก็กระซิบผิดงวดเหมือนกันนะในงานนี้เห็นไหม นี่ย้ำอีกทีนะนี่คือยามของวันที่สิบหกนะ เออมันไปวันที่หนึ่งเป๊ะๆเลยคุณขา ทีเนี้ยพอถึงวันที่สิบหกเล่นยากแล้ว เล่นยากแล้ว อ่ะจับยามมานะครับ จับยามมาเนี่ย ได้ธนูด้วยพฤหัสนะฉะนั้นพฤหัสมาแล้ว วันพฤหัสพฤหัสนี่ย้ายย้ายวันเนี้ยวันที่สองตุลาเนี่ยที่อัดคลิปเนี่ยนะครับประมาณ ทุ่มห้าสิบ ใครจะไหว้รับดาวส่งดาวก็แล้วแต่นะเผื่อมันจะมาวันที่สิบหกนะ <laughs> นะ ก็จับเลขมาสวยๆเนี่ยห้าเก้า อ่าห้าเก้ามาจนได้นะครับห้าเก้ามาในเลขยามเลขดวงไม่มาแต่มาในเลขยามนะครับสี่สองโอเค หกหนึ่งเลขวิ่งเหมือนกัน ยังไงก็จับเชื่อมโยงให้มันสวยให้ได้ ดาวศุกร์เป็นเกษตร นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย พยายามเนี่ยผมพยายามให้ดูตรงนี้ไว้เพราะว่าคุณสามารถจับคู่ได้ ให้มันสวยงามดั่งใจ เนาะเพราะคือมันเรื่องของพวกนี้มันดวงใครดวงมัน ผมก็คิดไปตามหลักโหราศาสตร์ผมไม่ได้เอาความชอบความไบแอดมาอย่างที่บอกอะถ้าชอบไบแอดยังไงผมก็ต้อง เนี่ยตามเลขเดิมอะเจ็ดแปดเก้าอะมันสวยจริงๆแล้วก็สี่สามเนี่ยสวยสี่สามเก้าก็ได้ แต่ไม่มาไม่มีไม่มีเพราะมันอยู่ในมุมไม่ดีเนี่ยมรณะ ใช่ไหม ก็เลยต้องเนี่ยวางวางไว้วางวางเลขไว้ตามดาวที่มันโอเคปลอดภัยแล้วสวยอะ ซึ่งก็ได้มาตามนี้ นะครับ เนี่ยดาวพุธมาอยู่ในภพกระดุมพระเนี่ยก็ต้องเอาไว้ ดาวจันทร์ก็อยู่ในเรือนพฤหัสลัคนาธนูก็พฤหัสก็สวย ดาวพฤหัสเนี่ยเห็นไหมก็ลัคนาธนูพฤหัส ดาวพระเกตเนี่ยเด่น พอโยกกับดาวพฤหัส แล้วก็ ตีโกนกับลัคนาภพปุตตะเนี่ยภพเสี่ยงโชค เก้าก็เลยมาในดวงยาม ดูแคปหน้านี้ไว้แล้วก็ไป ดูเลขที่ถูกอกถูกใจ คือดาวมันกระจายสวยแบบนี้เนี่ย เลขเยอะ นะเลขเยอะแต่คัดที่เราชอบจริงๆนะ อ่าคัดที่เราชอบจริงๆดวงใครดวงมันหรือถ้า คิดมากก็เนี่ยดูจากตารางนี้ก็พอแล้วก็ จับที่มัน เราถูกใจเอาที่เราถูกใจ เนี่ยเพียบค่ะ เด่นไปกับหกศูนย์ถึงหกเก้านะครับเน้นหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ นะ หกหนึ่ง เนี่ยเป็นเลขวิ่งอยู่แล้ว นะครับหกหนึ่ง หกสามโยกกันคู่มิตรหกสี่ตีโกนถึงกัน จริงๆหกสองก็ได้นะหกสองก็ถือว่าโอเค แต่เดี๋ยวมันจะเรียงหน้าเกียรติไปหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ผมไปกลับด้วยนะเออไปกลับด้วยนะหกศูนย์ถึงหกเก้าเนี่ย สี่ศูนย์ถึงสี่เก้านะครับอ่าเนี่ยดาวพุธอยู่ในเรือนการเงิน เน้นสี่หนึ่งโยกสี่สองโยกสี่สามเล็ง สี่หกตีโกนเห็นไหมคือวางเลขนี่ผมวางตามตามหลักการตามตำราไม่มีแบบเอาอารมณ์มาเกี่ยวข้อง ห้าศูนย์ถึงห้าเก้าวันพฤหัสลัคนาธนูด้วยโอ้โหสวยงาม ห้าศูนย์เห็นไหม ห้าเก้าโยก ห้าหนึ่ง คู่มิตร ห้าห้าอันนี้มีโอกาสห้าห้านี่มีโอกาสเจ็ดเจ็ดยังมาแล้วเลยห้าห้าทำไมจะไม่มาห้าเจ็ดให้เขาหน่อย นะครับ ห้าเก้า โยก ห้าแปดก็โอเค ผมว่าวิ่งห้าไปเลยเนี่ยเต็มเต็มเลยเนี่ย นะ วิ่งห้าไปกลับ ลงทุนเยอะนิดหน่อยแต่สวย สามตัวไปกลับเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะถ้าไม่กลับอย่ามาโทษกันนะ <laughs> หกหนึ่งสาม อ่า เนี่ยหกหนึ่งเล็งหกสามโยกนะหกหนึ่งสาม หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เห็นไหม หกหนึ่งสองหก หนึ่งสองตีโกน ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หก เนี่ย เฮ้ยห้าหนึ่งหกก็ได้นี่หว่า เออ ขอห้าหนึ่งหกอีกตัวนะ เนี่ยคืออย่างเงี้ยมันทำมันทำมุมเขาเรียกว่าทำมุมจัตุสไดเกณฑ์นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย เนี่ย น้ำลมดินไฟ สี่ธาตุครับ แต่มันมีสี่ตัวไง อ่ะเดี๋ยวนี้มันก็มันก็มีเลขสี่ตัวเล่นเล่นเลขสี่ตัวนะแต่ก็ไปหาเล่นกันเองนะ <laughs> นะ เนี่ย หก หกหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเออเลขสี่ตัวสวยจริงๆเลขสี่ตัวมาเยอะมากเลย คุณดูดิ เนี่ย เจ็ดสี่สามเก้า แปดสี่สามเก้า แต่ถ้าตัดเหลือสามก็ ดวงใครดวงมันแล้วล่ะตัดถูกตัดผิด เนี่ยหกหนึ่ง หก หกหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้ามันก็กลับอยู่แล้วใช่ไหมเหลือหกหนึ่งห้า เติมไหม เติมเนาะเพื่อความไม่ประมาท อ่าเนี่ยตัวแถมแล้วกัน เนี่ยหกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หกหรือคุณจะสี่ตัวนะสี่ตัวเนี้ยเนี่ยหกหนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าใครจะมุมมองอย่างไงก็แล้วแต่ เผื่อมีคนเล่นสี่ตัวไง อีกชุดหนึ่งก็ เก้าสี่ สาม เจ็ดเก้าสี่สามแปด แปดสี่ แปดสามสี่เก้าแล้วแต่ เนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยชุดเนี้ย ทีนี้มันเลขห้าตัวไง เห็นไหมมันเลขห้าตัวก็ต้องตัดเล่นหรือสี่ตัวหรือตัดเล่นสามตัวเอาถ้าเล่นตัดเล่นสามตัวผมเก้าสามสี่ครับ มาเห็นตอนนี้ก็ต้อง โทษที แหมจะให้กดแชร์กันซะแล้ว อ้าวไปกันใหญ่ละ โอ้ย เอาใหม่ มาแค่นี้พอ เก้าสามสี่ เผื่อไป แค่นี้พอที่เหลือ ที่เหลือเนี่ยแล้วแต่สร้างสรรค์นะผมให้แถมแล้วกันนะเนี่ยชุดเนี้ยเก้าสามสี่เจ็ดแปดเนี่ยห้าตัวเนี้ย คุณไปตัดเล่นสามตัวสี่ตัวเอา นะครับ แต่มันอย่างที่บอกอ่ะเจ็ดมันเป็นกาลกินีไปแล้วอ่ะ ถ้าให้ชอบผมก็ชอบแต่ว่า ทำไงได้ทั้งออกไปแล้วด้วย เห็นไหมออกไปแล้วด้วยในเก้าเจ็ดแปดเนี่ยออกไปแล้วด้วยนะผมก็เลยให้เก้าสามสี่พอ นะครับเก้าสามสี่ มุมนี้แล้วกัน ถ้าสี่ตัวก็เก้าสามสี่แปด นะครับเก้าสามสี่แปดหรือใครชอบอ่ะ มีทุนเยอะก็เก้าสามสี่เจ็ดด้วยนะครับ หกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หกเนี่ยมุมนี้นะจตุมันมีจตุจตุสไดสองชุดเลยอ่ะคุณ ห้าสองเก้า ห้าสองเก้า เรียงเลย เห็นไหม ห้าสองสี่ ห้าสองสี่ เรียง เห็นไหม อ่า หรือบางคนหัว หัวดีอีก สี่ตัวนี้ก็ได้นะ เออ ห้าหกแปด ห้าหกแปด ได้อยู่ เพราะว่าแปดอยู่ในเรือนหก ห้าเจ็ดแปด แถม นะ เผื่อ เผื่อมา สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง อันนี้โยก โยก โยกหน้าโยกหลัง เออ เห็นไหม สี่หนึ่งสอง สี่หกสอง สี่หกสอง เนี่ย โยกหน้ายกหลัง อันนี้กลับด้วยนะ อาจจะเป็น สองหกสี่ สองสี่หก ก็ได้ หนึ่งหกสอง หนึ่งหก หนึ่งหกสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มุมตีโกน เหมือนกับ หนึ่งสองสี่ อ่ะ สี่หนึ่งสอง กับ สี่หนึ่งสอง กับ สามหนึ่งสอง ก็ได้นะ เออ ถ้าใคร ถ้า หนึ่งสองสาม มันดูเรียงไปอาจารย์ ก็ สามหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสี่สอง เห็นไหม อ้าว ซ้ำกัน นะ อันนี้กลับอยู่แล้วนะ พรุ่งนี้ให้กลับให้หมดนะ แล้วก็แถมมา เก้าสามสี่ มันสวย นะครับ ยาก หนึ่งยากและเยอะด้วย งวดนี้ ออกตัวไปก่อนผิดพลาดอะไรไปขออภัย แต่พยายามหาที่มันใช่ที่สุดแล้ว ถ้าเอาง่ายก็ ใครตามต่อก็ได้นะ เจ็ดแปดเก้า เนี่ย เจ็ดแปดเก้า เนี่ย โอ้โห เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ออกนะ ยังไงผมให้ตัวนี้อยู่แล้วแหละ เนาะ นี่ถามเจ็ดเป็นกาลกินีอีก น่าหนักใจ แต่ขอให้โชคดีครับ ยังไงก็ดวงใครดวงมัน ผมก็แค่ขอให้ทุกคนได้เฮงปังรวยนะ แล้วผมก็ได้ค่าน้ำค่ากาแฟอย่างเดียว เท่านั้น ผมไม่ค่อยเล่นนะ เอาตรง ผมซื้อสลากเอา ซื้อสลากก็ไม่ได้เล่นเลขตามที่ให้ไปด้วย ผมจะเล่นแต่เบอร์บ้านเบอร์รถผมนี่แหละ ตามมันไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้เล่นเยอะนะครับ แต่ว่าเวลามา มาดูตัวเลขอะไรพวกนี้มันสนุก ก็เลยมาแบ่งสรร แบ่งปันให้กับท่านที่ชื่นชอบเรื่องพวกนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกคน ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเลข สิบสอง ราศีมา หลายราศีได้อะดูแล้วอะงวดที่แล้วอะเจ็ดแปดนี่ให้แทบจะทุกราศีเลยนะครับ เลขปังยามพรายกระซิบครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮงปังรวยทุกคนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ